ยาคนเยอะมากๆ แต่ใช้เวลารอแค่สามสิบนาทีเพราะเรามีนัดแล้ว เห็นไหมคะ คนรอข้างบนเราขึ้นไปฉีดยา ถ้าใครขึ้นไปไม่ได้หมอเขาก็ลงมาฉีดให้ที่รถนะคะ บริการลูกค้าดีมากนะคะที่นี่ ประชาชนสำคัญอันดับหนึ่งค่ะ รัฐฉีดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรัฐจะเดินกลับบ้าน ใช้เวลาเดินกลับบ้านแค่สามนาทีนะคะ หมอ หมอที่นี่เขาจะมีสาขาย่อยให้ประชาชนแต่ละ แต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอนะคะ พอถึงเวลาฉีดหมอที่เยอรมันเนี่ยนะคะ เขาก็จะโทรไปที่ทะเบียนบ้านนั้นๆนะคะ เขาก็จะถามว่า ที่ทะเบียนบ้านนี้มีคนอาศัยอยู่กี่คนนะคะ มีใครได้ฉีดไปแล้วบ้างนะคะ ของรัฐก็ฉีดไปไบโอนแทคนะคะ ไบโอนแทคชื่อยานะคะ ฉีดฟรีนะคะที่เยอรมัน ทุกคนมี สิทธิ์ได้ฉีดทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนต่างด้าวมาอยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นคนของเขาก็แล้วแต่นะคะ สิทธิเขาจะให้เท่าเทียมนะคะ เขาจะไม่เลือกปฏิบัติ ทุกคนได้ฉีดเท่าเทียมนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นต่างด้าวมาอยู่ หรือไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรนะคะ กฎหมายเท่าเทียมนะคะ ดูแลเท่าเทียมนะคะ รัฐก็จะฉีดเข็มที่สองอีกประมาณสามอาทิตย์นะคะ ฉีดแล้วเขาก็ให้ยืนรอหลังจากที่ฉีดแล้วนะคะ เขาก็ให้ยืนรอประมาณสิบห้านาทีนะคะ เพื่อที่จะดูอาการของเรานะคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ ยืนรอข้างนอกนะคะ แล้วก็เดินทยอยขึ้นไปฉีดนะคะ แต่รัฐมีนัด สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีรัฐก็เลยเดินขึ้นไปเลยนะคะ ก็ไปบอกว่าเรามีนัดนะคะ แต่คนที่เขายืนรอข้างนอกไม่รู้เขามีนัดหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขาไปรอเอาทามีนก็ไม่ทราบนะคะ รัฐไม่ได้ถามเขานะ แต่พอถึงเวลารัฐก็เดินขึ้นไปเลยนะคะ ก็ใช้เวลารอไม่นานนะคะ สามสิบนาทีก็ได้ฉีด พยาบาลก็มือเบามากๆเลยนะคะ ดีค่ะ ถ้าใครยังไม่ไปฉีดก็ ไปลงทะเบียนไว้ได้เลยนะคะ รัฐก็ไปลงทะเบียนไว้เมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ไปลงไว้เมื่อสามอาทิตย์ที่แล้ว แล้วทีนี้หมอเขาก็โทรมาแจ้งเราที่บ้านเลยนะคะว่า คุณมาฉีดยากับเราได้เวลา สิบสอง โมงสามสิบนาทีนะคะ นะคะ ทุกคนต้องไปลงทะเบียนไว้ก่อนนะคะ ถ้าใครอยากจะฉีดก็ไปลงทะเบียนไว้ก่อน แล้วหมอเขาก็จะโทรตามที่เบอร์ที่เราทิ้งไว้ให้คุณหมอตอนที่เราลงทะเบียนนั่นเองนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ที่เยอรมันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมารายงานให้ทราบนะคะ ว่าหลังฉีดแล้วมีอาการข้างเคียงยังไงนะคะ โอเคค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ วันนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เนี่ยค่ะ ถึงบ้านแล้วเห็นไหมคะ เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้ว ไปฉีดยาใช้เวลาแค่เดินไปก็ ห้านาทีสามนาทีอะนะคะ เดินไปหาหมอ โอเคค่ะ เข้าบ้านแล้วค่ะ